สวัสดีครับบ่าวเบียร์ท่าพนมครับผมมื้อนี้นะครับผมเงียบหายเบิดมื้อเลยนะครับนะฮะ วันนี้นะครับผมนะฮะเบียร์ บ่ได้ขายไก่ทอดเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้ มาบ้านมุกนะฮะดาหารนะครับกลับมาบ้านนะครับเพราะว่า เนื่องด้วย สถานการณ์โควิดนะครับมัน รุนแรงนะครับมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเบียร์ก็เลย อาศัยช่วงที่แบบว่า ที่แบบเงียบๆนะครับ ตลาดเงียบๆคนบ่หลายนะฮะถือเป็นโอกาสวันหยุดนะครับเป็นวันหยุด2 วันนะครับของเดือนนะครับเพราะว่า เบียร์ก็จะหยุดทุกๆเดือนนะครับ ก็เลยกลับมาบ้านที่มุกดาหารนะครับผม ป้าบสภาพ
หน้าสดตัว
ก็เลย ช่วงนี้ก็เขาก็จะน็อกดาวน์นะครับเบียร์ก็เลย
ซื้อของไว้
มาซื้อพวก สิ่งของไว้นะครับซื้อเครื่องปรุงนะครับเอาไว้หมักไก่พี่น้อง แต่ว่าไก่ทุกมื้อก็ดีแน่นะครับสั่งเอา
สั่ง
มื้อนี้ไปหม้องไก่เขาจนถามนะเอ้าบ่มาซื้อไก่เลยบ่
ทีเดียว
เขาคิดฮอดเขาว่าบ่ได้เห็นหน้าโดนนะครับก็เพราะว่าทุกวันนี้เบียร์ก็สั่งนะฮะสั่งไก่ให้เขามาส่งนะครับนี่น้องกะของเบียร์ซื้อ โอ้ กระดอกกระเทียมก็ซื้อไว้ อยู่ในถังนี้ครับพี่น้อง มีก็จะมีของใช้แล้วก็มี เกี่ยวกับของขายนำนะครับก็เอารถไปล้างภารกิจวันนี้รถไปล้าง
ถึงรัฐบาลนะ
ล้างแล้วก็200เพราะว่าโดนๆเทื่อล้างรถกับ เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งหมดเด้เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งนะฮะล้างรถ
แม่นอยู่ที่ว่าแม่นสองแล้วบ่
ตั้งแต่พู้นน่ะ ประมาณ2 เดือนละมั้งเนาะรถอะเนาะแต่มันก็บ่ค่อยเปื้อนอะไรดอกเพราะว่ามีดูแลดีนะฮะ
รักดำขึ้น
ดำมาแหละ ลุยงานขนาดผมก็ยาว บ่ได้ตัดผมนะครับ ก็ วันนี้ก็หยุดนะครับร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์ก็หยุดนะครับถือโอกาสหยุดพักผ่อนของเดือนนี้นะฮะเดือนกรกฎาคมนะฮะ หลังจากหยุดพักผ่อนเสร็จเรียบร้อยก็จะลุยงานยาวเลยนะครับจนถึงนู่นแหละสิ้นเดือน เดือนหน้าค่อยว่ากันนะฮะค่อยหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมื้อนี้ก็ กลับมาบ้านพี่น้องมาพักผ่อน นะครับ มื้อเช้านี่ก็นอนตื่นพู้นนะ10 โมงพู้นพี่น้อง ปกติเบียร์สิตื่นประมาณ7 โมงนะครับตื่น7 โมงมาหมักไก่เด้
บ่
แม่นเพราะว่า
แล้วก็ไปนอนต่อ
ลูกน้องร้อง
ดุกดิกเด้
ก็เลยถือโอกาสตื่นแล้วก็มาหมักไก่หมักไก่เสร็จแล้วแล้วก็ ไปพักผ่อนต่อ หมักไก่แล้วก็เตรียมน้ำจิ้ม เตรียมน้ำจิ้มแล้วประมาณ9 โมงครับ9 โมงแล้วก็นอน พักผ่อนนอนเล่นในห้อง แล้วก็ เที่ยงก็เริ่มเตรียมตัวแล้วเอาของขึ้นรถอาบน้ำลงตลาดแล้ววันนี้ก็ รู้สึกว่าแบบ ได้พักผ่อนเต็มที่มากๆเลยนะครับ บ่ได้ เฮ็ดงานอิหยังเลยมื้อนี้แค่ไปซื้อของเท่านั้นนะ มื้อแลงสิเฮ็ดหยังกินเมนูหยังมื้อแลงนี่
เมนูยามเย็น
หึ
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างหยัง
ทะเล
อาหารทะเล โอ้อาหารทะเลบ่ย้านโควิดบ่
ปิ้งย่างทะเล อืม
อยู่ในเรือนปกติอยู่ในเรือนจนขาวอะพี่น้องเบิ่ง
บ่เอา กลัวเนาะไปสิไป
ปกติเบียร์สิขาวกว่าเดะ อยู่ในเรือนหลายจนขาว
อยู่แต่บ้านจริงมัน
อืม
คือต้องแบบรักษาตัวเองมาก
อืม
บ่ให้โดนลมโดนฝนโดนแดด
ข้างนอกก็ปกติดีข้างนอกอะ เราก็ต้องระวัง
ปกติหยัง บ่ค่อยมีคนเขาย่านเขาบ่ค่อยไป
พยายาม บ่ต้องไปใกล้แบบคนหลายหั้นนะเราแบบห่างๆไปซื้อ
แล้วก็ต้องล้างมือไงคะ
แม่นไปซื้อของเราต้องแบบพยายามแบบห่างๆกลัวก็กลัวอยู่แต่ว่าเราก็อย่าแบบวิตกนะครับมากเกินไปนะครับกลัวเราก็กลัวอยู่
กลับมาล้างมือ
แต่เราวิตกมันก็แบบเฮ็ดให้เราแบบ อยู่แบบบ่เป็นสุขหั้นนะ ในความคิดของเบียร์นะ เราก็ต้องแบบรู้จักระมัดระวังรู้จักการใช้ชีวิตในช่วงนี้นะครับปรับสถานการณ์นะครับเบียร์เลยนี่แหละ หยุดพักนี่แหละ2มื้อเต็มๆเลย หยุดเสาร์อาทิตย์ก็คือก็ขายหมดแหละวันจันทร์
ฟังกันเขาว่าเสาร์อาทิตย์นี้มันจะเงียบอะ
แม่นเงียบแต่
เพราะว่าคนก็จะไม่ค่อยออกมาคนก็จะแบบช่วงนี้ก็แบบคนก็เหมือนแบบว่าพยายามลดการออกไปข้างนอกเพราะว่ามันเกิดการแพร่ใช่ไหม
อืม
เขาก็ต้องอยู่บ้านก่อน
แต่เมื่อวานก็ถือว่าเรื่อยๆตลาดก็ถือว่าเรื่อยๆ
เพราะว่า
ก็ถามว่าถ้าขายก็ขายได้ไหมก็ขายได้ครับขายได้
ก็ ได้อยู่
แต่ก็แบบยังไงแล้วก็ ถือโอกาสที่มันเงียบที่สุดของเดือนหยุดพัก ที่สุดเลยนะครับมันจะได้แบบ ไม่เสียโอกาสเอาไว้หมดแหละวันจันทร์เริ่มต้นใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเบียร์ขออนุญาต เตรียมทำกับข้าวกินก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมเรื่อยๆนะครับ